เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเจียร์ของแต่ละรุ่นของแบรนด์ KOVET นั้นมีอะไรบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นจาก เครื่องเจียร์คอยาวขนาด 4 นิ้วนะครับที่ใช้สำหรับงานขัดเก็บรายละเอียดนะครับตามซอกตามมุมต่างๆนะครับโดยใช้ร่วมกับหินเจียระไนนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับเครื่องเจียร์คอยาวขนาด 5 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับจะใช้สำหรับงานขัดสีรถยนต์นะครับงานขัดแม่พิมพ์หรืองานขัดต่างๆนะครับโดยใช้ร่วมกับนะครับล้อลวดทองเหลืองนะครับหรือล้อลวดเหล็กนะครับหรือแม้กระทั่งจะใช้กับตัวล้อขัดกระดาษทรายก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเครื่องเจียร์ขนาด 4 นิ้วนะครับทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะครับโดยรุ่นแรกนะครับเครื่องเจียร์ขนาด 4 นิ้วที่มีสวิตช์ด้ามจับนะครับสวิตช์ตรงด้ามจับตรงนี้นะครับตรงจุดนี้นะครับจะเหมาะสำหรับงานขัดงานเจียร์นะครับตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่นสวิตช์ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีสวิตช์โยกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ เหมาะกับงานเจียร์และงานตัดนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้อย่างถนัดมือนะครับ ต่อมานะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่นสวิตช์สไลด์ข้างนะครับ ตรงจุดนี้นะครับใช้มือเปิดนะครับทำการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับงานเจียร์งานตัดเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นเครื่องเจียร์แบบไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 4 นิ้วขนาดไร้สายนะครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 21 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับงานขัดงานเจียร์นะครับถนัดมือมากนะครับสำหรับงานไร้สายเลยตัวนี้ใช้งานได้ ของแถมนะครับจะแถมมาด้วยแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับก้อนแรกคือติดอยู่กับเครื่องนะครับก้อนที่ 2 แถมมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับแท่นชาร์จนะครับขนาด 21 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับที่จะแถมไปให้ด้วยในตัวเครื่องครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเครื่องเจียร์ขนาด 5 นิ้วตัวนี้นะครับ จะเหมาะกับงานขัดเจียร์ที่เป็นลักษณะเหล็กหนานะครับหรือมีเหล็กขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เจียร์ในงานหนักๆนะครับ ตัวนี้เครื่องเจียร์ขนาด 5 นิ้วนะครับเป็นสวิตช์ตัวตรงด้ามจับนะครับ ตรงจุดนี้นะครับแบบนี้นะฮะต่อมานะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเจียร์ขนาด 7 นิ้วนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานขัดงานหนักนะครับ อย่างเช่นงานขัดเหล็กที่มีขนาดใหญ่นะครับ มีความหนาเยอะนะครับ รวมไปถึงงานขัดคอนกรีตนะครับ งานแต่งผิวคอนกรีตหรือตัดคอนกรีตนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถรองรับงานหนักๆได้อย่างสบายนะครับ เป็นเครื่องเจียร์ขนาด 7 นิ้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเครื่องเจียร์ของยี่ห้อ KOVET นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ